เนี่ยผมชอบมากเลย
ว่าไงฮะ
ยืนสู้ตลอดแนวชอบจริง
<laughs>
ได้ใจได้ใจครับวันนี้ Forrest ครับด้านบนค่อนข้างสวยครับพื้นที่ของพวกเขาครับรวมไปถึงฟูลเซนครับ3แยกตรงนั้นครับบริเวณแอ่งนะแต่ว่าด้านล่างบุรีรัมย์ครับเล่นในเขา high ground ซ้ายล่างเป็นหน้าของ 17 Gaming ครับอีอารีนาพยายามจะวนเข้าวงอยู่ครับขวามือของนอกโซนนะครับ
อืม ใช่ครับนี่หลายทีมก็เรียกว่าค่อยๆหาทางเลาะเข้ามาในตัววงเลยครับด้านขวาค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรเลยพี่ชนครับ เนี่ย Forrest เข้ามา regroup กันเป็นที่เรียบร้อยครับด้านหน้าเปโกพายังหาที่ลงไม่ได้
เอาครับตัดภาพดูที่ทีม Liquid ครับ วันนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับกลายเป็นเรียกว่า2อันดับหลังท้ายเป็นจากโซนอเมริกานะครับเอาคาเซียกับทางหน้าของทีม Liquid ครับ
ใช่ครับ เนี่ยมาแปะบ้านหลังนี้ไว้ก่อนแล้วก็มีเนินให้เล่นด้วยนะครับโซนด้านบนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครฮะ
มาครับลุคทเวลครับตัดภาพมาที่ E Arena อีกครั้งหนึ่งครับพยายามจะวนล้อขอบ blue zone ก่อนนะครับจาก phase เก่านะ ไปหาพื้นที่การเล่นนะครับผม
ใช่ครับประเด็นคืออ้อมมาทางนี้ผมว่ามีโอกาสเจอกับ TL เมื่อกี้นะ
Liquid ใช่
ครับ
The Expendable ครับวนหาที่เล่นอยู่เช่นเดียวกันนะครับคะแนนของ The Expendable นี่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับ เทียบเท่ากับ 17 Gaming นะครับ เวียดนามนี่เคยได้แล้ว1ครั้งนะครับในถ้วยของ PGS นะครับใน PGS 3 นะก็คือทีมดั้งเดิมครับอย่าง Cerberus Esport ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งนี้ดูครับหนทางของพวกเขาอาจจะยากลำบากนิดนึงครับแต่ The Expendable ก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับในเรียกว่าปีที่ผ่านมานะโดยการคว้าแชมป์โลกไปครับ PC 2024 บวกกับทางด้านของ PNC เนี่ยปีที่ผ่านมาในกลางปีนี้ก็ได้มาแล้วด้วยเหมือนกันครับเวียดนาม
ครับพี่ชน ใช่ครับจริงๆตัวฟินเฮสรัตก็มาแข่งขันนะสำหรับก่อนหน้านี้เนาะใน APAC แต่ว่าเขาไม่ได้ผ่านเข้ามาไม่งั้นก็จะได้เห็นมาอยู่ในตัว PTS เหมือนกัน
ใช่ครับรวมไปถึง
นะครับ
AGAL ด้วยนะครับที่เปลี่ยนชื่อนะ
ใช่ฮะอะไรนี่ฮะโดนชาร์จบ้านเข้ามาเลยครับด้านบนชั้น2เป็น DIY ครับดักรออยู่วายกับกุสตาฟต้องรอเทรดกันให้ดีแล้วเดินยัดเข้ามาจังหวะที่ง้างระเบิดพอดีครับโอ้โหไม่ทันครับ
โอ้โหตะเบะแบบปาดไปด้วยครับนี้แล้ววอร์ดครับไปซ้ำหน้าของเดียวาเกมไปคุดตามได้ไปก่อนหนึ่งครับผมตามหน้าของลอสน็อกดาวไปครับเป็นหน้าของทิกเกอร์ซ้ำลอสเอาเกมไปเหมือนกันแล้วเฟกได้หน้าของเลโลน็อกดาวมาจังหวะนี้ต่อเนื่องเลยเฟกซ์ยังไงต่อแล้วการระเบิดรออยู่แล้วปาไป
โอ้ย ย้อย
ย้อยเรียบโอ้โหกลางอากาศไปก่อนแล้วตรงนี้ไม่เรียบครับตรงนี้เตารีดด่วนครับวนเข้าบ้านไปก่อน
ใช่ครับ <laughs> โอ้ถอยกลับมาที่บ้านนกฮูกกันก่อนเลยครับชั้น2ตรงนี้ยิง headshot ไปด้วยครับคาวบอยต้องถอยให้ไวและง้าระเบิดไปครึ่งหลอดหน่วงเวลาไว้ปาเข้ามาชิ่งตัวรถแต่ว่ายังไม่โดนครับคาวบอยซ้ำไปจีมออกเกมอะ
โอ้โหครับเลโลยังคานอยู่ครับจังหวะนี้เหลือคนสุดท้ายครับผมในด้านของคาวบอยครับผม อยู่แถวอโศกครับตรงนี้
เอ้ยไม่ใช่นะมันซอยฮะ
ครับผมโอ้โหรู้ครับสำหรับเดวินออกจากเกมไปครับทวิตเต็ดไมล์บวก1แต้มครับตรงนี้
ใช่ครับ
เหลือแค่2นะทวิตเต็ดไมล์ครับยังแข็งแกร่งอยู่แถวโซนจิ๊กซอว์ครับวงอัปเดตออกขวาไป
เฮิบโอ้โห 4AM เต็มระบบมะ
โอ้ กลางใจประเทศจีนนะตอนนี้โฟงกี้เมนครับแล้ว Forrest ก็ยังแยกเล่นอยู่ 2-2 นะคุมโซนนะครับ
ใช่ครับเฮ้ยแล้วซองจางพี่ชนเซตมอต้าใส่นูรินน็อกดาวน์เฉยเลยครับเลโลตรงนี้ออกเกมไปจากเฟกซ์ครับมีการปาระเบิดชิงตัวสังกะสีมาเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วซ้ำมาโอ้โหยังติดถังอยู่แต่ว่าลูกนี้ไม่รอดแล้วครับอากาติจาอีสปอร์ตจบ16ไป
เรียบร้อยครับออกไปก่อนเป็นทีมแรกครับมาได้เรียกว่าชื่นใจอยู่ครับแต่ว่ามีฟอร์มแผ่วให้เห็นนะครับกุสตาฟครับผม ทีมชาติเดนมาร์กนะคนนี้ครับพ่อหนุ่มหน้ามนฮะ เฟสแคนตัดภาพมาดูที่ 17 Gaming ในการ move ผ่านกันมาครับ กักพื้นที่เล่นอยู่ครับบ้านของ Virtus Pro ครับพื้นที่ Virtus Pro วันนี้ดีมากนะ
จริงครับ
การอ่านเกมการอ่านวงเขาครับ
โอ้โหแล้วจะไปจบไหนฮะหลุมนี้
เฉียบขาด
อยู่ได้เหรอ
อยู่ได้ฮะ
โอ้หลุมนี้ตอนนี้อาจจะยังพออยู่ได้แต่ว่าหลังจากนี้น่าจะยากครับ
อยู่ได้ถ้ากลับไม่ได้ฮะหมายถึงว่าเราสองคนนะเวลาพูดเนี่ยอยู่ได้ไม่ได้เนี่ยโดนยิงอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ แบบซุนจัดอะตรงนี้
ปองแปงปองแปงเฮ้ยไหลมากูตาบอกเอาอยู่ดิเอากายูยอนไปชนใส่เพื่อนซะอย่างนั้นเลยอาคารตัวปิวจังหวะนี้กายูยอนแก้ไขได้ตอนนั้นของกูสตาฟน็อกดาวน์ไปเฟสแคนยังไม่ได้เข้ามาอีกที่เหลือผมและฟูเซนมาด้วยไหมและติด
เฮ้ยโอ้โหรถมันขึ้นเนิน
ไอ้กันนั้นมันไปแล้วขวา เต็มระบบขวาเต็มระบบออกมารถระเบิดโอปอนโดดลง
เฮิบ
โดดลง โดดไปหลบต้นไม้
ไปเลย โอ้ยเกือบไป
ออกกาตายไปตรงมานี้ฮากาโตลี่ได้ไปอีกหนึ่งนะของเจนจีน็อกดาวไปผมตรงนี้บีโนซาเกมไปเหมือนกันและเอโลตรงนี้ตอนนั้นของโอปอนออกเกมไปเหมือนกันแล้วลูกเทลด้านของเจคอบน็อกดาวไปซ้ำของเจคอบออกเกมไปเหมือนกันแล้วเฟกได้ไป2และไหลเข้ามาชนบ้านของ Forrest และเรียบร้อยตรีเฟสแคร์จบไปก่อนอันดับที่15จากแฟลตครับตรงนี้เรียบร้อยครับแม่นูรินน็อกดาวมาจากด้านของบาเลนคิดได้ด้านของซิลลิตี้น็อกดาวไปเหมือนกันแล้วซ้ำไปก่อน2เลยปาโปนูรินตรงนี้โซเซฟโดนล็อกด้านของลิว
ใช่ครับโอ้โหนวลจะจัดแล้วเป็นกพาตามไปอันดับที่14อะไรเงี้ยเป็นแฟลตที่เก็บปิดงานไปตอนนี้เลยเป็น13ทีม41ชีวิตมาดูโซนนี้กันบ้างครับไดแบตตี้เดินอ้อมๆมาโซนด้านซ้ายการโนนิกมีระเบิดในมือปายันเข้ามาด้านในเขายังชุบกันไม่ได้เลยครับตรงนี้ยิงจ่ายไป20 damage ทางการทูรี่
นิดเดียวเลยครับบ้านงานอีกแล้วครับวันแรกนี่ก็บ้านหลังนี้แหละครับที่แบบบันเทิงครับจัดปาร์ตี้กันอยู่
ใช่ครับ
แล้วเป็นทางของเอโรครับแต่ทางของเซียวเปยน็อกดาวไปครับผมซ้ำทางของเซียวเปยออกเกมไปด้วยลิงส์ AMR
ใช่ครับแล้วโหแล้วไดแมตตี้เห็นเต็มระบบเลยตรงนี้ปาไฟก็เป็นตัวบ้านก่อนออกมาเรื่อยๆตรงนี้ไฟปะทะ4 คูณ 4ยังไงดีฮะไดมาตี้ปิดไป1เป็นเฟยาริสครับ
สวยงามมาจังหวะนี้ครับอย่าแหลมออกนอกบ้านมาครับไปกันแล้วโดนบุรีรัมย์แน่นอนครับปราสาทสายฟ้าไหลเข้ามาเลยหรืออ้าวไปโดนไฟตัวเองครับการนะเอานี้
ใช่ครับเนี่ย
โอ้เหยียบย่ำกันไปแต่ว่ายังอยู่ได้ครับปีนขึ้นหลังคาไปก่อนแล้วมาแล้วครับตัวแสบครับลู
โอ้โห มือที่3กับมือที่4คือมาอย่างไวเลยนะนี่ไงไปด้านของ Example ก็เปิดน้องคากาตูรี่ไปก่อนชีชีโดนเอาตรงมู่และ Example ซ้ำเอาคิวไปได้มีระเบิด5ลูก6ลูกด้วยกันนะปาขึ้นไปบนหลังคาจะโดนหรือเปล่าครับกาโดนิก
ไม่โดนนะผมนี้เอาละครับจะเข้ามา บ้านงานด้วยครับผมและมีใกล้ๆมีหน้าของเจนจีโทสี่ก็รออยู่เหมือนกันแล้วจังหวะนี้ปีนขึ้นราคามา2ครับโดนยิงกดใส่มาจากกลางวงนะครับจากโฟงกรีเมน
ใช่ครับเนี่ยขึ้นหลังคามา2แล้วละครับส่วนอีก2คนก็ cover ให้โซนด้านหลังนะต้องระวังครับเพราะว่ามีตัวแจมเยอะจริงๆฮะ
เอาแล้วหลายคนก็เรียกครับบ้านนัวฮะบางคนก็บอกบ้านงาน <laughs> นี้
บ้านงาน
นี่ฮะบ้านงานจริงฮะนี่ฮะด้านนอกมีกรมการปกครองอยู่นะครับทวิตเตอร์ไม
ใช่ครับ
จะมาเคลม fight แต่ว่าตรงนี้บุรีรัมย์ไม่เล่นต่อครับไม่งั้นยื้อ fight นานแน่ครับสปาร์คิงไม่ได้ของหลินโก้ด้านน็อกดาวน์ไปซ้ำด้านของหลินโก้เกมไปตรงนี้ไหลมาเรียบร้อยการปิดงานสวยงามครับเจนจีจบ13ไป
ใช่ครับบุรีรัมย์ตัดสินใจได้ดีจริงๆครับไม่ควรจะไปนัวตรงนั้นนะขยับเข้ามาเอาไปที่ในวงแล้วก็รอรับเขาดีกว่าครับ
ถือว่าทำตัดสินใจได้ดีครับบุรีรัมย์
ใช่ครับ
คือถ้าไม่แงะก็ต้องไปเลยครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับคูเร็กซี่เปิดมาแทนวูน็อกดาวน์
ใช่เลยครับนี่ทางด้านของ Example กับลูก็ยังตีไม่เลิกเลยครับอยากจะมาหา kill เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะหวังแบบไปติด top ยากแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เน้นเอา kill ให้ได้มากที่สุดเลยครับ Example ชิดบ้านไปที่เรียบร้อย
พยายามจะสร้างเพดานคะแนนให้ทิ้งทางด้านของฟอลคอนไปอีกนะครับ Example ครับค่อยๆเดินครับ กระดึ๊บกระดึ๊บไปเรื่อยครับ ยะเนิบๆลูอ้าวโอ้โหระเบิดมา2ลูกครับตรงนี้ใส่แล้วของ17 เกมมิ่งเรียบ
นี่ไง โอ้โห
ไม่ร้อยครับผมเรียบโอ้โห
มาอีกลูก
ไม่เรียบ แทนวูน็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะของนิกซี่ครับแต่น็อกไปครับแล้วสปาร์คิงเดินมาเอโรระเบิดไปอีกลูก
อีกลูกครับ
เรียบ เรียบร้อยครับตรงนี้และเป็นบูโซแกเนตไล่ที่ด้วยครับผมระเบิดอีกลูกยังอยู่ครับตรงนี้โซเซฟเปิดหน้าของลูน็อกดาวน์ไปครับผมระเบิดมาไม่ไหวจริงๆครับเอโลเซตระเบิดมาส่งหน้าของ17เกมมิ่งจบ12ไปดึกเพียเปิดมาคูเร็กซี่น็อกดาวน์ไปโซเซตโดนน็อกดาวน์ของชิมซี่ครับผม
โอ้โห ใช่ครับ โอ้โหตรงนี้ก็ยังนัวมั่วปั้นงานกันอยู่เลยครับ Example พยายามจะไหลออกมาชุบเพื่อนกันก่อนนะครับเอาจริงจุดเมื่อกี้เป็นคำถามแรกที่ผมถามไปนะอยู่ได้เหรอ <laughs> ซึ่งมันอยู่ยากจริงฮะในเฟสที่4กับ5นะครับ
ใช่ครับผม มา reset เพื่อนก่อนครับลูตรงนี้ครับกับ Example ครับและชิมซี่ได้หลายต้าของโซเซสหลังคาออกจากเกมไปครับผม
ใช่ครับโอ้ยโอเคเดินยัดมาเลยก่อนที่เขาจะชุบแต่ว่ายังหาตัวไม่เจอชุบเรียบร้อยขึ้นมาปาดเรียบร้อยเลย Example ส่งแต่ด้านของนาวีจบ11ไป
เลลิกคนท้ายของ E Arena ครับผมตรงนี้จะเรียกว่าเพิ่มคะแนนเรื่องของ placement ได้หรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดเรื่องของ
ใช่ครับ
placement นะครับ10 ทีม32ชีวิตมาลูก้าลักโดนน็อกไปก่อนโอ้ยสปาร์คคิงครับผมยิงใส่ไป AWM ครับ
ใช่ครับนี่โอ้โหได้ airdrop มาเรียกว่ายืนพังงาเลยครับหมวก3เกราะ3ตัว AWM ครับ
โอ้โหแล้วทีมลิควิดเดินดีด้วยครับตอนนี้จาก16ขึ้น13ชั่วคราวแล้วครับทีมลิควิด เริ่มก็เรียกว่ากอบกู้แล้วตอนนี้ครับศักดิ์ศรีของพวกเขาเองครับทีมลิควิด
ใช่ฮะ เอาครับแล้ววงอัปเดตเฟสที่6 ไปขวาบนเลยครับโอ้โหบ้าน
โอ้
4AM นี่คือทำเลทองจริงๆแล้ว E Arena ไม่ไหวเลยครับตายวงไปจบอันดับ10ครับ
โอ้ผมมีคำคล้องแล้วคุณ
อะไรฮะ
กลางใจชัยหน้าไง
<laughs> โอ้โหยึดไปแล้วเลยครับ
คิดได้เมื่อกี้นี้ สองคนครับจับคู่เดินคู่เลยครับ Stick Together ครับผมวันนี้ทวิตเต็นไมล์ ไปไหนไปด้วยฮะ duo squad
ใช่ฮะ 2 คนพยายามจะเก็บแต้มมาเลยครับตอนนี้มี3แต้มคิวนะ
โอ้ฟอลคอน พื้นที่มันจำกัดดีเหลือเกินครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในวงนะครับเพราะว่าดูจากวงขึ้นมาด้านขวาให้ดูครับนี่ครับเอาประแจเคาะรถถังไปก่อนครับ
ใช่ฮะ
ซ่อมรถถังนะบีมี่เปิดมาดึงเคียวน็อกดาวน์
ผมได้ตัดสินใจเปลี่ยนจุดเลยครับสำหรับทางด้านของทีมฟอลคอนและด้านหน้าแฟลตเขารออยู่นะครับ
อุ้ย วนใส่ฟูเซน สำคัญครับตรงนี้ฟอลคอนกับฟูเซนฟูเซนสำคัญกว่าแล้วฟูเซนก็ใส่มาดิฟรถมาเรียบร้อยแฟดได้ก่อนหนึ่งแฟดต้องระวังครับอย่ายื้อนานครับตรงนี้การระเบิดรอระยะไกลไปครับไม่ถึงครับจะขึ้นรถถังก่อนไหม
โอ้ยสวย
หลบมาทิกเกอร์ถอยหลังรถถังมาบล็อกไว้ก่อนนะตรงนี้คูเรซี่ได้เรื่องของคอรี่น้ำดาวไปแทนวูได้ไปหนึ่งโอ้ย้
โอ ย
เรียบร้อย C4 ปิดงานไปครับผม The Expendable จบอันดับ 9 จากนิกซี่
ใช่ครับเหลือเป็น8ทีม27ชีวิตนะครับตรงนี้ชิมซี่ยังไงดีฮะด้านหลังบุรีรัมย์มาต่อเลยครับโอ้โหเป็นไส้เดอะแซนด์วิชไปแล้วตรงนี้เอสเมอร์เปิดน็อกบีมี่ไปแฟลตได้คลิกซ้ายคลิกซ้ายมาด้านหน้าโดนระเบิดแล้วเรียบร้อยเลยครับเอ็ดดี้เปิดน็อกติกตันไปได้ตรงนี้ซ้ำเอาคิวมาก่อนจากน้องกาและชิมซี่เซตเนใส่ริวเหมือนกันเลยครับ
หูไม่ต้องฟังครับได้ขมองครับตอนนี้ครับหูอื้อหมดแล้วก็ระเบิดหย่อนเข้ามาจังหวะนี้มาชิมซี่ได้ไปหนึ่งชิมซี่กระสุนหมดชิมซี่ ไม่ไหวครับการปิดงานไปแล้วระเบิดเลยใส่มาทิกเกอร์รับช่วงต่อทีมฟอลคอนจบอันดับ8ไป
ใช่เลยครับตรงนี้มีระเบิดมาต่อทิกเกอร์โดนสวนหายเหมือนกันจากเอ็ดดี้เลยครับตรงนี้ขับรถมาพยายามจุกพยายามถอยแต่ว่าวิ่งวนตรงนี้เอ็ดดี้ซ้ายขวาซ้ายขวาขออนุญาตพีคไปยิงตัวไกลเอาซ้ำก่อน
ฮันแน่ อันแน่ลงมาและ หลบเอ้ยเอาจูขึ้นรถไปดิเอาดิ
<laughs> เอ้ย
ฉันขอเข้ามา
เอา
กรรมตามสนองครับคุณผู้ชม
โอ้โหคุณตำรวจเป็นคนขโมยรถ
คุณตำรวจคือบูโซนนะนี่เลือด very low มันปั๊มยาไม่ทัน
เอาเฮ้ยแล้วใครมาต่อขออนุญาตทับเลยแล้วกัน
เอ้ยโอ้เรียบร้อยครับทวิตเตอร์มาครับผม2 คนโอ้เหลือเชื่อว่ะเกมนี้
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
โอ้พังพลังบวกครับตรงนี้แล้วมาฮะสายเวทต่อเนื่องมาเจอสายเวทจาก Forrest เนเชอรัลยังไม่ได้ครับผมตรงนี้เพอร์ดี้เคอร์ตี้น็อกดาวน์ไปก่อนนะจังหวะนี้มาต่อเนื่องไปบาเลนสำหรับของเพอร์ดี้เคอร์ตี้ก่อนจะเกมไปคิด มาแล้วครับผมคิดถึงไหม
โอ้ยแล้วระเบิดลูกนี้เหมือนจะตรงนะครับปาไปด้านหลังโอ้โห48 damage ครับลูกตะเวนปาซ้ำย้ำเข้าไปอีกที่หนึ่งเรียบร้อยคิดน็อกดาวน์ไปก่อนครับ
อย่าผม มาสปาร์กิ้งเดินต่อไหมโอ้โหสายเวทจริงๆนะตรงนี้ครับไปหามาจากไหนเยอะแยะไปหมดฮะออปชั่นเอโลโอ้โหเอาครับ ยังวางเป้ารอครับบูโซนแกเนตโอ้โหไล่ที่ครับหลังบ้าจาง2ลูกไม่ให้ยืนเลยครับคิดบอกไม่มีที่ยืนนะตุยดีกว่าฮะตรงนี้ครับลุกเทเวล
ใช่ครับ โอ้โหต้องถอยกลับมาเล่นด้านหลังเลยเลยครับ
เฮ้ย ทีโฟ
เฮ้ยติดไปไง
ติดตะลิติดบ้าจางอะดิ
เกือบไปฮะตรงนี้
โอ้ไม่มีผลครับ ตั้ม ไม่มีผลครับ ยังฮะ
เงียบกิ๊บ อุ้ยโดนตัวเองด้วยนะ
เจ็บหนักปั๊มยาใหม่ครับสปาคิงบอกปากยาไปอีกทีนึงทวิตเตอร์มายังรอดอยู่อ้าวสแคปปี้ครับน็อกดาวน์มาทางของลู
สปาร์คิง ใช่เลยครับนี่ฮะโซนด้านขวายังอยู่นอกตัว play zone อยู่นะครับโอลิมปัสกลับมา regroup รอรับทางด้านของทวิตเตอร์มาอยู่ครับ
ไม่แผ่วจริงว่ะทวิตเตอร์ไมล์คุณ
โอ้โห ใช่ครับแล้วรถไปต่อไม่ได้นะคันนี้ควันกุ่ยเลยฮะแล้วก็อยู่เป็นเนินด้วย
โหจอดเป็นมอเตอร์โชว์ไปแล้วครับรถคันเมื่อกี้ครับ
<laughs>
UAZ ครับผมขับต่อไม่ได้
ใช่ฮะ
ยังไงครับเฉินตามมาของลูเกมมาเป็นการ steal kill ครับตรงนี้กลางใจชัยหน้ามาแล้วเวอร์ตัสโปมาดีเหลือเกินจังหวะนี้ระเบิดย้อยๆอย่างอยู่ตรงนี้เซฟไปคนละหนึ่งครับเฉินกันของคูเร็กซี่
ไอ้ยอ ใช่ครับแต่ว่ามีการ combo สวนกลับไปเหมือนกันคูรูซี่เซตเนใส่หลงชื่อนะครับตรงนี้รูคลักมาหลบอยู่หลังต้นไม้แล้วมีตัวระเบิดบูโซนยัดเข้ามาในตัวบ้าน
เวอร์ตัสโปเผลอๆนี่เป็นแคนดิเดตอีกหนึ่งคนนะครับอีกหนึ่งทีมนะครับที่อาจจะมีสิทธิ์เรื่องของโควต้าคว้าแชมป์มาดิยิงขนาดนี้เอาดิลูค่ารักครับผมต่อเนื่องเลยหรือเปล่าตรงนี้โฟเอ็งกี้เมนครับกลางใจชัยหน้า
อุ้ย โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าคาบ้านครับเอาแล้วดิมีมี่ไหลครับอ้าวแต่ว่ามีระเบิดส่งมาสามเอาคิวไปได้ครับตรงนี้เฉินห
โอ้โห โอ้โห
น่วงเวลาไว้แล้วปาไปตรงกำแพงแตกครับโอ้โหไม่ถึงเลยครับ
พรุ่งนี้คำพูดนี้มาแน่คำว่าคาบ้านนะครับผมไม่รู้จะบ้านใครล่ะแต่พรุ่งนี้เหมือนจะไปเยือนแอนฟิลด์หรือเปล่าอะ
โอ้โหแดงเดือด
เรียบร้อยตรงนี้ครับผมลูกัสลักครับผมไปตัดทางด้านของอาโตมูออกจากเกมไปครับ
ใช่ครับโอ้โหแต่ว่ามีของใหญ่ของหนักเลยครับสำหรับทางด้านของลู ขออนุญาตเล็งรู
เอาละเรียบร้อยครับลูก้าลักครับผมก็ไปยิงใส่หน้าของเฉินน็อกดาวน์ไปอีกครั้งหนึ่งครับเซลลูชั้นบนนะโอ้วันนี้มี3ลูเลยนะ
ใช่ครับเอาละเล็งรูลูเล็งเอ้ยแต่ว่าแฟดมาแล้วลูโอ้ย
โอ้โห ปั๊มโอ้ ยเสี่ยวลูดีกว่าตรงนี้ผมแหมโฟยกี้เมนครับปิดงานวัตัสโปจบไปอันดับ5ไปก่อนเลยทวิตเตอร์มาจบอันดับที่4นะของคุณโก้ไซตัส
โอ้โหใช่แล้ว
และโค้ดมาคุณผู้ชมครับ
Air Drop นะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
รีบสแกน QR Code หรือว่าเข้าไปกรอก redeem ได้เลยนะครับ 2,000 G Coin ด่วนๆนะครับ
PUBGsport.com นี่ผมวันนี้มาดู Forrest ดีกว่ากำลังจะกินไก่ครับผมวันนี้มาคุณผู้ชม Forrest Natural Gaming Elo โอ้โหยังหาแฟตได้อีกครับเหลือเชื่อพนมออปชั่น
ใช่ครับของแกเยอะจริงๆนะ นี่บาเรนต้องถอยกลับมาเล่นก่อนถือว่าย่อยุบได้สวยนะครับสำหรับทางด้านของ Forrest ก่อนหน้านี้ที่มีการปะทะกับทีม Liquid แบบตรงๆนะครับ
โอ้โหเอาดิ airdrop ก็อยากจะได้ครับผม 2,000 G Coin ครับไก่แรกของไทยเราก็กำลังจะมาครับ ใน Grand Final หรือ Final Stage มาบาเลนสวยงามมาดีจังหวะนี้
ใช่ครับ
ยังไงเราซ้ำก่อน คอนเฟิร์มไหลเอาขวาขวาตามมาขวาตามมาอ่านขาดอยู่แล้วแล้วมายิงไปใส่มาเอโลครับผมตัดรถไปก่อนครับไม่ให้เคลื่อนที่ครับแล้วเดินหน้ามาปาแฟดใส่ไปก่อนแฟดหนึ่งแล้วเดินและเรียบร้อยตอนนี้ทีมคุยจบสามไปกดใส่มาเซียวลูคนเดียว
เรียบ
only one ของโฟเอ็งกรีเมนครับผม
ใช่ครับนี่ครับเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วที่เขาจะเริ่มทำการเลยครับเหลือเป็นคนสุดท้ายมีระเบิดในมือแต่ในใจปาอัดเข้าไปตำแหน่งเดิมของโอลิมปัสก่อนเลยครับหลังต้นไม้
โอ้โหเอาละครับเสี่ยวลู
ลู
ได้ไงเอานี้เรียบร้อย Forest National Gaming
เรียบร้อย Foreign Natural Gaming